What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
กับคลิปนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ 2 เดือนมีนาคมครับ คลิปนี้เป็นคลิปต้นเดือนของเดือนมีนาคมนะฮะแม้เมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นทองคำนะได้เล่นแรงกันเลยทีเดียวนะฮะได้ขึ้นจากแนวบริเวณ 2,038 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นมา 2,083 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาคืนเดียววันศุกร์นะฮะ15 เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยนะฮะและเป็นไปตามคาดการณ์ของทีมเราที่บอกตลอดเวลาว่าทองคำนั้นจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้นะฮะทองคำจะสามารถขึ้นต่อได้ไหมหรือว่าจะพอแค่นี้แล้วคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
เช่นเคยนะครับพบกันประจำวันเสาร์วันนี้วันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 ก่อนจะไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีนะครับมากันที่ข่าวคราวทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทองคำลงไปต่ำสุดบริเวณ 2,038 เหรียญนะครับก็ทำไฮขึ้นมาสูงสุดถึง 2,088 เหรียญนะครับสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กก็ปิดพุ่งขึ้นในการซื้อขายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตามที่บอกไปนะครับโดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการที่ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวนะครับก็ได้ส่งสัญญาณบวกกับทองคำนะครับซึ่งก็เพิ่มความน่าดึงดูดใจของนักลงทุนนะครับโดยดอลลาร์อ่อนค่าลงและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรก็ลดลงจากคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในไม่ช้านี้นะครับซึ่งก็เป็นปัจจัยที่มีผลบวกกับทองคำนั่นเองซึ่งบรรดานักลงทุนนะครับก็กำลังรอที่จะจับตาถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาเวลประธานเฟดที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าโดยนายพาเวลนะครับจะกล่าวถ้อยแถลงต่อคณะกรรมาธิการบริหารการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 6 มีนาคมก่อนที่จะกล่าวต่อคณะกรรมาธิการธนาคารประจำวุฒิสภาในวันที่ 7 มีนาคมก่อนการประชุมนโยบายการเงินของเฟดที่จะมีขึ้นในวันที่ 19-20 มีนาคมเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะครับนอกจากนี้นักลงทุนก็จะรอการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐในวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมนี้ด้วยนะครับไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีกันต่อครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
เมื่อสัปดาห์ผ่านมานะฮะเฟดหลายๆท่านนะครับได้ออกมาพูดนะครับว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับและก็เห็นไหมฮะว่าทองคำนั้นได้ขึ้นมาอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับได้ผ่านแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างภาพแรกนะฮะเห็นว่าทองคำนั้นได้ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองมาอย่างเรียบร้อยสวยงามจริงๆครับหลังจากที่สัปดาห์ผ่านมานั้นทองคำเนี่ยได้ลงมาทดสอบแนวรับอยู่ที่บริเวณ 2,020 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองพอดีเป๊ะบอกเลยว่าถ้าเกิดสัปดาห์นี้ทองคำปิดเขียวได้ทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบยาวๆเลยนะเพราะว่าผ่านแนวต้านในสัปดาห์นะฮะตามเส้นสีเหลืองนะฮะตั้งแต่วันที่ไหนครับตั้งแต่วันที่26เดือน11ปีที่แล้ว2023นะฮะมาวันนี้เนี่ยเดือนมีนาคมแล้วนะฮะ5เดือนแล้วนะฮะทองคำไม่เคยผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองไป ได้เลยนะครับบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำนั้นได้มีแรงซื้อกันเข้ามาอย่างมากมายทีเดียวครับเมื่อคืนนะได้ขึ้นไปถึงบริเวณ 2,088 เหรียญต่อทรอยออนเลยนะและปิดจบเมื่อคืนที่ 2083 มองว่าทองคำตอนนี้นั้นค่อนข้างจะสวยงามพระรามเก้าจริงฮะในฝั่งของฝั่งขาขึ้นฮะและมองว่าแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นะน่าที่จะไปชนบริเวณเส้นสีขาวด้านบนเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีชมพูเนี่ยทองคำเนี่ยชนบริเวณแนวนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นแนวรับและกลายเป็นแนวต้านนะฮะชนแล้วเนี่ยมีย่อนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วเช่นเดียวกันฮะเดือน11นะครับชนแล้วมีย่อมีย่อนะฮะและตอนนี้เนี่ยชนแล้วมีย่อถึง 1 2 3 3 ครั้งนะฮะและสัปดาห์หน้านะฮะมองว่าทองคำมีความอย่างสูงเลยฮะที่จะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 2,125 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะและมองว่าทองคำนะฮะถ้าเกิดว่าทองคำมีโอกาสย่อนั้นย่อได้แค่ไหนนะฮะหลายท่านถามมานะฮะขอบอกไว้เลยนะฮะว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสย่อดักซื้อนะอยู่ที่บริเวณ 2,042 เหรียญถึง 2,050 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวดักซื้อของทีมเราเลยนะแต่คาดว่าสัปดาห์หน้าทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยนะครับที่จะไปชน 2,125 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับฟันธงครับและภาพ2นะฮะมีหลายท่านถามผมมาว่าบริเวณเป้า 2145 2150 2136 เนี่ยทองคำจะถึงไหมนะฮะภาพ 2 ก็เลยตีฟิโบให้ดูนะครับว่าทองคำนั้นมีเป้าในการทดสอบเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะเป้าแรกนะฮะก็อยู่ที่ฟิโบ 161.8 นะฮะเป้านี้เราขอก่อนแล้วกันนะฮะอยู่ที่ 2136 ถึง 2145 นะฮะตามวงกลมสีฟ้าเห็นไหมครับว่าเราวงกลมสีฟ้าตรงกลางเนี่ยเราเป็น 100 นะฮะตัวล่างเป็น0นะฮะแล้วก็ตีขึ้นไปเนี่ย 1.8 เนี่ยเป้าที่จะได้นะฮะก็คืออยู่ที่บริเวณ 2136 ถึง 2145 นะฮะขอแสดงความยินดีกับสมาชิกพิเศษด้วยครับเราเนี่ยให้ซื้อทองคำนะตั้งแต่บริเวณ 2,028 เหรียญนะฮะตั้งแต่คืนวันพฤหัสนะฮะและก็เมื่อคืนเนี่ยได้ขึ้นมานะฮะวันศุกร์แค่2คืนนะฮะกำไรไปเนี่ย60 เหรียญเลยนะครับมาเยี่ยมไปเลยนะครับทองคำนะฮะบอกเลยนะครับว่าในสัปดาห์นั้นยังมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 2,145 เหรียญต่อทรอยออนที่ฟิโบ 1.8 แนวนี้เลยครับฟันธงครับ
Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
และตอนนี้ฮะกราฟทองคำในกราฟราย day นะภาพนี้ค่อนข้างที่จะบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าทองคำนั้นนะฮะเล่นอยู่ในเลนส์สีเทานี้ตั้งแต่วันที่ 27 เดือน 10 ปีที่แล้วนะครับ2023 นะครับและมาเดือนนี้เนี่ยมีนาคมนะฮะเดือน 10 เดือน 3 ปีนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย5เดือนแล้วนะฮะเกือบครึ่งปีนะฮะเล่นอยู่ในเลนส์นี้แถบสีเทาในเส้นสีขาวทั้ง2เส้นนี้ไม่เคยผ่านเลยนะแต่เมื่อคืนสุดผ่านมานั้นมีแรงซื้อกระโดดขึ้นมาผ่านแนวต้านปิดจบเหนือบริเวณ2075 เป็นที่เรียบร้อยลงเรนจีแล้วฮะเห็นไหมครับว่าได้วงกลมฮะแนวที่ผ่านขึ้นมาเนี่ย 2083 วงกลมสีเหลือง ส่วน RSI นั้นก็บ่งบอกว่าตอนนี้สัญญาณค่อนข้างจะรุนแรงครับเป็นสัญญาณของกระทิงแบบดุดันซะด้วยนะฮะส่วน MACD นั้นก็ได้ผ่านเส้นศูนย์มาแล้วบ่งบอกว่าในทางตำรานะฮะทองคำเนี่ยน่าจะจบคลื่น4และกำลังนะฮะไปต่อคลื่น5กันแล้วนะครับในกราฟราย day นั่นเองนะครับบ่งบอกว่าทองคำนะน่าจะจบขาขึ้น4ขาย่อยลงมาแล้วนะฮะและน่าจะไปต่อขึ้น5นะครับฟันธงว่าจะขึ้นต่อครับ ส่วนภาพกราฟราย day ภาพ2นะภาพนี้เนี่ยเราลงในเพจ TC Go นะตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดผ่านบริเวณเส้นสีขาวขึ้นมาได้นะฮะทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบสมบูรณ์แบบนะฮะเป็นการส่งเสริมนะฮะของการสัญญาณ Hidden Bullish Divergence นั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะว่าทองคำนั้นได้ผ่านต้านเส้นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็บอกแล้วว่าจะเป็นสัญญาณของสัญญาณ Hidden Bullish Divergence ซึ่งเกิดในคลื่น2และคลื่น4นะเห็นไหมครับว่าภาพนี้เนี่ยเมื่อผ่านลิ่มบริเวณเส้นสีขาวมาได้นะทองคำเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างรุนแรงเลยทีเดียวเห็นไหมครับว่าได้ผ่านบริเวณเส้นสีขาวมาได้แล้วตามวงกลมสีชมพูนะว่าทองคำนั้นไม่เคยผ่านมาได้เลยนะตั้งหลายๆครั้งนะฮะชนแนวต้านเส้นสีชมพูเนี่ยถึง3ครั้งไม่ผ่านมาและครั้งนี้ทองคำได้ผ่านมาได้และสามารถที่จะผ่านขึ้นแบบแรงๆนะฮะเป็นการดูการวาดลิ่มของทองคำนะฮะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะผ่านลิ่มขึ้นมาได้ทองคำก็จะมีนิวไฮครับฟันธงครับ
Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับและตอนนี้ครับกราฟทองคำในกราฟราย4ชั่วโมงภาพแรกเห็นไหมครับว่าทางเราเนี่ยขีดเส้นคู่ขนานทั้งเส้นสีเหลืองและสีแดงเห็นไหมครับว่าทุกครั้งนะฮะขอย้ำว่าทุกครั้งเวลาทองคำเนี่ยผ่านแนวต้านนะฮะที่ชนมาแล้วหลายๆครั้งเนี่ยชนสัก 3-4 ครั้งเนี่ยก็เป็นนัยสำคัญมากๆเลยนะฮะว่าถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยทองคำต้องมีอะไรแปลกๆครับเห็นไหมครับว่าเวลาผ่านไปได้เนี่ยทองคำเนี่ยได้ผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองนะฮะตามคมสีชมพูเนี่ยตั้งแต่บริเวณ2056นะฮะผ่าน56ได้เมื่อไหร่นะเคยย้ำหลายครั้งหลายคลิปแล้วว่า2056เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในราย4ชั่วโมงนะฮะและก็ผ่านไปได้เห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยได้ขึ้นไปเมื่อคืนนะถึงบริเวณ 2,088 เหรียญต่อทรอยออนเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าจาก56เนี่ยขึ้นไป88เหรียญเนี่ยโอ้โห30กว่าเหรียญได้เลยนะฮะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยได้ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองขึ้นไปแล้วมองว่าโอกาสในการทดสอบของทองคำนะฮะก็มีโอกาสนะฮะที่จะลงมาทดสอบบริเวณเส้นสีเหลืองหรือยอดที่เป็นแนวต้านเก่านะฮะก็อยู่ที่บริเวณ 2,057 เหรียญต่อทรอยออนนะมองว่า 2057 2060เนี่ยทองคำวันจันทร์เปิดตลาดมาเนี่ยอาจนะครับอาจจะมีแรงเทขายลงมาแนว 2057 2060 ซึ่งแนวนี้เนี่ยทางทีมเราก็จะเข้าซื้อนะฮะขอย้ำว่าทุกครั้งที่ผ่านแนวต้านสำคัญนะฮะก็จากแนวต้านจะกลายเป็นแนวรับนะฮะจะลงน่าจะลงมาทดสอบนะฮะที่บริเวณ 2,057 เหรียญถึง 2,060 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวดักซื้อของทีมเราในสัปดาห์หน้าเลยครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ฮะครับทองคำรายสีภาพ2นะฮะคนที่ไม่อยากรวยห้ามดูเด็ดขาดนะฮะแต่คนที่อยากรวยต้องดูเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าเหตุผลกลใดที่ทางทีมเราเนี่ยให้เข้าซื้อบริเวณ 2,057 เหรียญถึง 2,060 เหรียญต่อทรอยออนซ์เห็นไหมครับว่าเวลาทองคำเนี่ยผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองขึ้นไปแล้วนะฮะทองคำเนี่ยก็จะไปชนทดสอบที่บริเวณ 2,088 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะเห็นไหมครับว่าพอดีเป๊ะเลยนะฮะเส้นสีแดงเนี่ยแนวต้านบริเวณ 2088 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าสัปดาห์หน้านะฮะทางทีมเราเนี่ยจะเข้าซื้อบริเวณ 2,057 เหรียญถึง 2,060 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณยอดภูเขาทั้งหลายในกราฟภาพนี้นะเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีฟ้าครับเห็นไหมครับว่าภาพนี้เนี่ยทางทีมเราเนี่ยวงกลมสีฟ้าไว้นะครับเป็นแนวรับสำคัญของทองคำเป็นยอดภูเขาต่างๆของทองคำในภาพราย4ชั่วโมงภาพ2นะมองว่าเรนดักซื้อฮะที่สำคัญนะอยู่ที่เรน 2,057 เหรียญถึง 2,060 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ฟันธงว่าต้องซื้อและต้องรวยครับฟันธงครับ
Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนช่วยกันแชร์ช่วยกดไลค์และช่วยกัน subscribe ให้กับทีมงานเชฟกรเราด้วยนะฮะพวกเราทุกคนนะฮะมีความตั้งใจนะฮะที่จะทำคลิปดีๆทำคลิปแม่นๆบอกทุกๆคนนะฮะขอย้ำว่าทุกคลิปที่เราบอกมาในอดีตนะฮะค่อนข้างที่จะแม่นนะฮะถ้าเกิดท่านใดถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.